ถ้าพูดถึงบางแสนในมุมของใครหลาย ๆ คนเป็นยังไงกันบ้างคะ บางแสนสำหรับตัวตุ่มเองนะคะ ตุ่มจะนึกถึงทะเลบางแสนค่ะ เพราะว่าตอนเด็ก ๆ ทะเลเดียวที่รู้จักก็คือทะเลบางแสน แน่นอนค่ะ อาสาพาไปเลาะใน EP นี้นะคะ จะพาทุกคนมาเที่ยวบางแสน 2 วัน 1 คืนนะคะ เช็คอินที่กินที่เที่ยวใกล้ ๆ เลยค่ะ แล้วก็มีที่พักใหม่ๆ ใกล้บางแสนที่ราคาดีมาก ๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันด้วยนะคะ ใครมีแผนมาบางแสนหรือว่าหาที่เที่ยวใกล้ๆกรุงเทพง่ายๆ ชิลๆเดินทางไม่ไกลนะคะ ก็แนะนำดูคลิปของพวกเราแล้วก็เก็บกระเป๋าตามกันมาเลยค่ะ
Pink champagne, I'm totally vibing. It's true what they say, it's all about timing. I'm doing okay for the first time in a while. Can't help but love my style. Just caught in the feeling. So much glitter, you can't forget her, a superstar.
สำหรับใน EP นี้นะคะ ตุ่มอาจจะไม่ได้ไปรีวิวครบทุกที่นะคะทุกคนเพราะว่าเรามีเวลาแค่ 2 วัน 1 คืนค่ะ แล้วก็อยากไปพักผ่อนแบบไม่ฟิกมาก แล้วก็ออกจากกรุงเทพประมาณ9โมงครึ่งค่ะ ส่วนมากเวลาที่พวกเรามาโซนชลบุรีระยองจันทร์ตราดอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็จะใช้เส้นมอเตอร์เวย์ตลอดค่ะ เพราะว่าส่วนตัวคิดว่ามันวิ่งง่ายรถบรรทุกไม่เยอะด้วย เพื่อนๆใช้เส้นไหนเดินทางมาแชร์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะ ใช้เวลาแค่ชั่วโมงนิดๆก็มาถึงแล้วค่ะ โดยที่แรกที่เราจะไปแวะก็คือจะเป็นไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ซอย 12 ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวชื่อดังของบ้านบึงก่อนเลยค่ะ ซึ่งร้านที่เรามาจะเป็นร้านดั้งเดิมเลยนะคะ ให้ทุกคนปักหมุดว่าก๋วยเตี๋ยวซอย 12 วงเล็บร้านดั้งเดิมนะคะ เข้ามาแล้วเขาก็จะมีลานจอดรถแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงก็จะถึงตัวร้านเลยค่ะ เข้ามาในร้านก็จะมีที่นั่งเยอะเลย สามารถจดออเดอร์แล้วก็ส่งให้พนักงานเขาเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปปลาหมึกแห้งนะคะ กลมกล่อมอร่อยมากทุกคนแนะนำเลยนะคะ ซึ่งที่นี่เขาเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 เลยนะคะ หยุดวันพุธวันเดียวนะคะทุกคน ตอนนี้เขามีทั้งหมด 3 สาขาแล้วค่ะ สาขาหนึ่งจะอยู่ที่เซ็นทรัลชลบุรีนะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งจะอยู่ที่อ่างศิลาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวที่นี่เขาทำค่อนข้างเร็วเลยนะคะ ตอนที่ตุ่มมาคนไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ค่ะ พนักงานเขาเยอะสั่งออเดอร์แป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ คือเขาจะเป็นเหมือนกับปลาหมึกแห้งมาซอยเป็นเส้นๆนะคะ ทุกคน แล้วก็น้ำซุปเนี่ยเขาจะใช้น้ำซุปปลาหมึก ซึ่งมันอร่อยมากอะตุ่มเพิ่งเคยกินเหมือนกัน แล้วก็ตรงข้ามเนี่ยจะเป็นร้านกุ้ยช่ายทอดร้านนี้แนะนำเลยอร่อยค่ะ ออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่ต่อไปตุ่มจะไปแวะที่ตลาดหนองมนนะคะ ตลาดเก่าแก่ที่ใครมาชลบุรีก็ต้องแวะซื้อข้าวหลามหนองมนค่ะ เป็นข้าวหลามชื่อดังของชลบุรีเขาเลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศคนไม่ค่อยเยอะมากค่ะ เดินสบายๆโล่งๆไม่แออัดค่ะ นี่ขนาดตุ่มมาวันหยุดยาวนะคะ คนน้อยเลยอะทุกคนส่วนตัวคือชอบมากของกินของฝากเยอะมากเลยทุกคนที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยค่ะ ใครจะแวะมาตามพวกเราก็แนะนำเลยนะคะ สามารถจอดรถด้านหน้าตลาดได้เลย
แกนได้ใช่ไหม ได้ค่ะลูกค้าสแกนได้เลยหนูเอานะตามนั้นนะเดี๋ยวพี่ส่งไปให้
อันนี้จะเป็นสังขยาค่ะ
ขนมแก้วทุเรียนค่ะ ชิมได้เลยลูกมา อันนี้ก็8
หลังจากเดินแล้วนะคะ เราก็แวะกินข้าวร้านแม่เจริญนะคะ ซึ่งเป็นร้านดังในตลาดหนองมนเลยค่ะ ราคาอาหารก็กลางๆนะคะ ส่วนใครจะซื้อกลับบ้านก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อแล้วมานั่งทานข้างในร้านก็ได้นะคะ ด้านในมีโต๊ะนั่งแล้วก็มีแอร์เย็นสบายเลยค่ะทุกคน รสชาติอาหารอร่อยถูกปาก ร้านเขาเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ แนะนำนะคะให้ทุกคนมาก่อนบ่ายโมงนะ เพราะว่าช่วงบ่ายไปต้นไปแล้วคนจะแน่นมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในร้านนะคะ ก็จะเป็น feel ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ไม่ร้อนนะ ข้างในเขาจะมีแอร์ให้นะคะ แล้วก็วันที่ตุ่มไปสั่งอาหารมาประมาณ 2-3 อย่าง ราคาก็กลางๆค่ะทุกคน แต่ว่ารสชาติอาหารเขาอร่อยนะคะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆข้าวหลามนะคะ ข้างในเนี่ยเขาจะเป็นสังขยา อันนี้ก็แปลกใหม่เหมือนกันนะ ตุ่มก็เพิ่งเคยกิน แล้วก็ตุ่มสั่งขนมจีนน้ำยาปูมาค่ะ จานนี้ 150 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นห่อหมกไข่ปลาริวกิวนะคะ อร่อย รสชาติอร่อยเลยค่ะทุกคน ถ้าใครมาตลาดหนองมนแล้วมาเดินซื้อของ แล้วก็อยากจะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็แวะร้านนี้ได้เลย แนะนำเลยนะคะ ออกจากตลาดหนองมนนะคะ เราก็ไปเช็คอินที่พักกันก่อนเลยค่ะทุกคน โดยที่พักของเราในทริปนี้นะคะ จะพักกันที่อ่างศิลาค่ะ โดยที่พักที่เรามาพักกันในวันนี้ก็คือดวงดีโรดเฮาส์นะคะ ที่พักเขาเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่ถึงปีเองค่ะทุกคน คือสะอาดแล้วก็ที่จอดรถเยอะมาก มีห้องหลายขนาดหลายตึกด้วยค่ะ แล้วก็เดินทางง่าย ระบบความปลอดภัยคือดีมาก ซึ่งใกล้บางแสนแค่ 6 กิโลเอง ถ้าเรานำรถยนต์ส่วนตัวมาเองอยู่แล้วอ่ะ ตุ่มมองว่าพักตรงไหนก็ไม่ใช่อุปสรรค สามารถขับไปเที่ยวได้หลายที่เลยค่ะ เช่นแบบตรงนี้มันจะอยู่ใกล้บางแสน เราก็ขับไปบางแสน อ่างศิลา ศรีราชา อะไรอย่างเงี้ยได้เลย คือพื้นที่มันติดกันอะทุกคน ใครจะขับไปเล่นน้ำที่บางแสนก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาเช็คอิน หรือว่าเช็คอินแล้วออกไปเที่ยวในบางแสนก็ได้ค่ะ คือสามารถเที่ยวในทริปเดียวกันได้เลยค่ะทุกคนมาในส่วนของตัวที่พักนะคะ ห้องพักเขาจะไม่ได้รวมอาหารเช้านะคะ ในส่วนของลักษณะห้องพักเนี่ยก็จะเป็น 2 ชั้นค่ะ ที่จอดรถนะคะ เราสามารถจอดรถได้ข้างหน้าห้องเลยค่ะ มีทั้งเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยข้างหน้าเลย แล้วก็ภายในห้องสะอาดมาก มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยค่ะ มีทีวีตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็เตียงนุ่มมาก มี Wi-Fi แล้วก็แถมอยู่ใกล้กับร้านขายของฝากร้านอาหารของอ่างศิลาเขาอีกด้วยนะคะ ทุกคนอยู่ตรงข้ามเลย ใครมาเที่ยวบางแสนอ่างศิลาแนะนำเลยนะ ห้องไม่ถึงพันได้ขนาดนี้คือตุ่มคิดว่ามันคุ้มมากจริงๆอะจริงๆ หลายๆ คนบอกให้ตุ่มลงรายละเอียดห้องพักว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไง จริงๆ ตุ่มไม่อยากจะลงไว้ในคลิปนะคะ เพราะว่าคลิปเนี่ยมันจะอยู่ตลอดไป แล้วก็บางทีอะราคาห้องในแต่ละที่ในแต่ละซีซั่นทุกคนไปอะราคาเขาจะไม่ได้เท่ากันอยู่แล้ว ที่พักอะเขาจะมีโปรโมชั่นในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เราเกิดการเข้าใจผิดกันได้ว่า เอ้ย เธอไปได้ราคานี้ทำไมฉันไปได้ราคานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครสงสัยหรือว่าอยากรู้ว่าห้องพักราคายังไงอะคอมเมนต์ถามตุ่มได้เลยนะ ตุ่มยินดีตอบเลยค่ะ รายละเอียดที่พักเดี๋ยวตุ่มทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปอีกทีนะคะ หลังจากที่เราเช็คอินกันแล้วนะคะ แล้วก็ปักหมุดไปกันต่อที่เกาะลอยศรีราชาเลยค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักประมาณ 19 กิโลค่ะ ขับรถก็แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะทุกคน ขับเข้ามานะคะ เราก็สามารถหาที่จอดรถได้เลยค่ะ ตุ่มไปหาข้อมูลมานะว่าตอนนี้เกาะลอยเนี่ยเขาจะมีตลาดเหมือนแบบตลาดนั่งชิลอะค่ะ สามารถสั่งอาหารแล้วก็มานั่งทานชมวิวได้แบบสบายๆเลยค่ะ ตลาดเขาจะเปิดตั้งแต่บ่าย3ถึง4ทุ่มนะคะ และส่วนถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีน้องๆมาเล่นดนตรีสดให้ดูอีกด้วยค่ะ เกาะลอยนะคะ เป็นเกาะเล็กๆ ใกล้ชายฝั่ง มีสะพานคอนกรีตเชื่อมระหว่างชายฝั่งกับเกาะลอยนะคะ แล้วก็ยังเป็นท่าเรือสำหรับข้ามไปยังเกาะสีชังอีกด้วยนะคะ อีกอย่างก็คือถ้าใครจะมาไหว้พระขอพรศาลเจ้าแม่กวนอิม หรือว่าขึ้นไปชมวิวข้างบนเนี่ยก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีสะพานสีม่วงให้ชมวิวค่ะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเกาะลอยอีกด้วยค่ะ เอาจริงๆบรรยากาศคือดีมากเลยนะ ทุกคนแนะนำเลยถ้าใครมาบางแสนศรีราชา อ่างศิลาอะไรแบบเนี้ยแนะนำเลยอ่ะคนไม่เยอะไม่แออัดที่จอดรถก็เยอะค่ะ แถมมีมุมให้เราได้นั่งแบบผ่อนคลายมองทะเล วิวศรีราชาอะไรแบบนี้คือดีมากๆเลยค่ะ คนมาช่วงประมาณ4โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ อากาศจะได้ไม่ร้อนมากค่ะ กลับจากเกาะลอยนะคะ ก็จะพาทุกคนไปรีวิวตลาดวอนนาพาร์คอีกที่หนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นตลาดที่ตั้งอยู่ตรงหาดวอนเลยค่ะทุกคน ขับรถตาม GPS นะคะเลียบชายทะเลมาแบบนี้นะคะ ก็จะมีที่จอดรถด้านในค่ะ จะคิดค่าจอดรถ 50 บาทต่อ 1 คันนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาจะมีทั้งอาหารสตรีทฟู้ดนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าแฟชั่น แล้วก็มีที่นั่งกินอาหารนะคะ ทั้งโซนตรงตลาดนะคะ แล้วก็หรือถ้าใครจะนำเก้าอี้มาเองนะคะ ก็สามารถซื้ออาหารไปนั่งทานริมทะเลชิลๆได้เลยเหมือนกันค่ะทุกคน วันที่พวกเราไปนะคะรถค่อนข้างติดเลย เพราะว่ามันจะตรงกับวันหยุดยาวนะคะ ก็ feel ตลาดคนเดินนั่นแหละค่ะทุกคน ถ้าใครจะหาของกินชิลๆก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ อาหารของกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยมีให้เราเลือกเยอะมากเลย เขาเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่5โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ และอีกที่หนึ่งที่ตุ่มจะแนะนำก็คือจะเป็นที่ตลาดปาร์คอินนะคะ จะบอกว่ามันอยู่ใกล้ๆกับมอบุรพาค่ะทุกคน ซึ่งที่นั่นเนี่ยเขาจะเพิ่งเปิดใหม่นะคะ มีที่จอดรถมีอาหารมีเสื้อผ้าขายเหมือนกันค่ะ แล้วก็ลานกิจกรรมก็กว้างค่ะ ถ้าใครพลาดจากตลาดวอนนาพาร์คหรือว่ามาแล้วมันไม่มีที่จอดรถอะไรแบบเนี้ยเราก็แวะไปที่ตลาดปาร์คอินได้ค่ะ เขาจะหยุดทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะคะ ส่วนเวลาเปิดเนี่ยเขาก็เปิดตั้งแต่5โมงเย็นถึง5ทุ่มเช่นกันค่ะ ส่วนวันพุธนะคะเขาจะเปิด6โมงเย็นถึง3ทุ่มเองค่ะทุกคน แล้วก็แนะนำให้ทุกคนเช็คเวลาดีๆ ก่อนที่จะมาด้วยนะ จะได้ไม่เสียเที่ยวกันค่ะ หรือถ้าใครพลาด 2 จุดนี้นะคะ ก็จะมีตลาดอีกที่หนึ่งค่ะทุกคน เขาจะเรียกว่าถนนคนเดินบางแสนนะคะ ซึ่งถนนคนเดินบางแสนเนี่ยเขาจะมีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เขาจะเปิดตอน 5 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่มค่ะ ถ้าใครมาวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็สามารถแวะไปเดินช้อปปิ้งที่นั่นได้เลยค่ะทุกคน อยู่ถัดจากตลาดวอนนาพาร์คไปอีกนิดนึงค่ะ ซึ่งมันจะอยู่ตรงเลยหาดบางแสนไปค่ะ อยู่ติดกับหาดบางแสนเลยค่ะทุกคน วันที่ 2 เราเช็คเอาท์ออกจากที่พักนะคะ ที่แรกที่ตุ่มจะไปแวะก็คือจุดชมวิวเขาสามมุกค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักแค่ประมาณ 3 กิโลเมตรเองค่ะทุกคนขับรถประมาณ 10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ แนะนำถ้าใครจะมาให้อาหารลิงนะคะ ที่นี่ควรจะมาแบบสายๆหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าวันที่ตุ่มไปเนี่ยตุ่มไปเช้าเกินไปค่ะ ลิงเขายังไม่ตื่นกัน ถ้าใครจะไปดูลิงก็แนะนำให้ไปช่วงสายๆ 10 โมงเป็นต้นไปนะคะ หรือว่าถ้าใครจะมาชมวิวอย่างเดียว ก็แนะนำให้มาเป็นช่วงเช้าๆ หรือไม่ก็ช่วงเย็นๆก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ร้อนมากนะคะ ขับรถลงมาอีกนิดนึงค่ะ ก็จะมีจุดเช็คอินที่ใหม่นะคะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ก็ว่าได้เลยค่ะทุกคน โดยเริ่มต้นจากสามมุกรีสอร์ทนะคะ ไปจนถึงร้านอาหารใกล้ศาลเจ้าแม่สามมุกเลยค่ะ มีระยะทางก็ประมาณ 500 เมตรได้ค่ะทุกคน โดยเป็นจุดชมวิวที่มีกิจกรรมให้ทำแบบหลากหลาย ไปชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้ หรือว่าไปชมวิวพระอาทิตย์ตกก็ได้ ใครจะมาเดิน ชิลๆถ่ายรูปรับลมชมวิว หรือว่ามาวิ่งออกกำลังกายคือได้หมดเลยค่ะ จะมองเห็นวิวทะเลแบบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ จะมานั่งพักผ่อนปิกนิกกันก็ได้นะคะ อันนี้ก็แนะนำอีกที่หนึ่งเลย ถ้าใครมาเขาสามมุกก็มาแวะที่นี่ แล้วก็ที่ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีศาลเจ้าแม่สามมุกนะคะ ซึ่งเป็นศาลเจ้าจีนที่ตั้งอยู่ในหน้าผาหินในบริเวณเขาสามมุกนั่นเองค่ะ ชั้นบนของศาลจะมีพระพุทธรูปแล้วก็รูปปั้นสำหรับบูชานะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีระเบียงหน้าศาลเจ้านะคะ ที่สามารถมองเห็นวิวทะเลได้อีกด้วยค่ะทุกคน เราขับรถไปกันต่ออีก 3 กิโลเมตรค่ะ ลงจากเขาสามมุกนะคะ แวะไปอัปเดตบรรยากาศหาดบางแสนคร่าวๆให้ดูนะคะ ไปถึงก็ประมาณ 10 โมงครึ่งแล้วค่ะ ทุกคนขับรถมาถึงก็สามารถจอดรถริมถนนแบบนี้ได้เลยค่ะ คือบรรยากาศดีมากไม่แออัดเลยค่ะ มีโต๊ะเก้าอี้เตียงผ้าใบนะคะ เป็นระเบียบมากเลย ที่นี่เนี่ยเขาจะจัดเป็นล็อกๆนะคะ น่าจะมีเป็นแบบ100กว่าล็อกได้เลยค่ะทุกคน ตุ่มว่าน่าจะทำให้เราจำง่ายขึ้นนะทุกคนประมาณนี้ ซึ่งก็ถือว่าเขาจัดการได้ดีมากๆเลยนะคะ ริมหาดเนี่ยเขาก็จะมีร้านอาหารนะคะ แล้วก็ร้านค้าต่างๆ ขายเยอะมากเลยค่ะ ใครจะมาเล่นน้ำก็สามารถเช่าเตียงผ้าใบได้เลย โดยเขาจะจัดเป็นเซตๆนะคะ แล้วก็เก้าอี้เนี่ยเขาจะเริ่มต้นที่ 50 บาทต่อตัวค่ะ แต่ถ้าเป็นชุดก็จะมีหลายราคานะคะ สามารถสอบถามหน้าหาดได้ตามจำนวนคนที่เรามากันได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำห้องสุขาเนี่ยเขาก็จะมีให้บริการ แต่ว่าเราต้องเดินข้ามถนนจากหาดมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คือเอาจริงๆน้ำที่นี่ใสนะคะทุกคนแต่แค่ทรายเขาจะดำเฉยๆ มันก็เลยดูเหมือนทะเลไม่สวย ส่วนบรรยากาศก็คือดีมากๆ ลมเย็นสบายมากค่ะ ใครเลี่ยงวันหยุดได้ก็แนะนำให้มาวันธรรมดานะคะ หรือถ้าใครจะมาวันหยุด ตุ่มก็แนะนำให้มาเป็นช่วงประมาณแต่เช้าหน่อยค่ะ ทุกคนจะได้จอดรถไม่ไกลมากค่ะ ที่ต่อไปเราจะไปแวะก็คือสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลของม.บุรพานะคะ หรือว่าพิพิธภัณฑ์บางแสนนั่นเองค่ะ ขับรถมาแค่ประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ โดยที่นี่เนี่ยเขาจะปิดทุกวันจันทร์นะคะ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์เลยค่ะทุกคน เปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่งเลยนะคะ จอดรถได้ที่ลานหน้าอาคารได้เลยนะคะ จุดนั้นจะจอดฟรีนะคะ ส่วนวันที่พวกเราไปเนี่ยคนจะค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็เลยขึ้นไปจอดรถที่อาคารจอดรถคิดค่าบริการจอดรถด้วยนะคะหลายชั้นเลยค่ะ ทุกคนสามารถเดินเชื่อมไปพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะพอเราเดินเข้ามาแล้วจะเจอกับจุดซื้อตั๋วนะคะ โดยราคาตั๋วเนี่ยผู้ใหญ่จะอยู่ที่ 80 บาท เด็กอยู่ที่ 40 บาทนะคะ เด็กที่สูงไม่ถึง 90 เซนก็จะเข้าฟรี ตรงจุดซื้อตั๋วเนี่ยสามารถชำระเป็นเงินสดได้หรือว่าสแกนจ่ายก็ได้นะคะ แต่ส่วนอื่นเนี่ยจะรับเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะคะ ยังไงตุ่มแนะนำให้ทุกคนเตรียมเงินสดมาเผื่อด้วยก็ดีค่ะ กิจกรรมที่นี่นะคะเขาก็จะมีการแสดงดำน้ำให้อาหารปลานะคะก็ถ้าใครจะมาดูก็ช่วงแนะนำช่วงประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งนะคะเขาก็จะมีรอบให้ดูส่วนในวันหยุดราชการแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะเพิ่มรอบมาอีกหนึ่งรอบก็คือจะมีรอบ 10 โมงครึ่งนะคะแล้วก็รอบบ่าย 2 โมงครึ่งค่ะส่วนภายในก็จะมีตู้ปลาแล้วก็จัดแสดงสัตว์น้ำหลากหลายชนิดมากเลยทุกคนที่เรายังไม่เคยเห็นเนี่ยก็จะมีแบบสัตว์แปลกๆค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไฮไลท์ที่นี่นะคะเขาก็จะมีอุโมงค์ใต้น้ำขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนให้เราดูสัตว์ทะเลได้แบบใกล้ชิดอีกด้วยนะคะแล้วก็ภายในก็จะมีแอร์เย็นสบายค่ะสามารถเดินชมได้แบบไม่ร้อนเลยทุกคนเดินเพลินๆยาวๆไปเลยค่ะดีมากอ่ะส่วนใหญ่ก็จะมีเด็กๆมาดูกันเยอะเลยนะคะอย่าว่าแต่เด็กเลยค่ะทุกคนเอาจริงๆตุ่มยังชอบเลยบางทีเราไปดำน้ำก็ไม่ได้เห็นปลาทุกชนิดแบบใกล้ชิดขนาดนี้ค่ะทุกคนบรรยากาศภายในก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนส่วนมากก็จะมีพวกปลาที่เราแบบไม่ค่อยเคยเห็นกันอาจจะเป็นพวกปลาทะเลปลาหายากอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีนิทรรศการให้ความรู้ในแต่ละจุดส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถพาน้องๆพาเด็กๆมาเที่ยวได้เลยนะคะส่วนตัวตุ่มคิดว่ามันคุ้มมากๆเลยสำหรับค่าตั๋วเข้ามานะคะ สำหรับจุดนี้เขาก็จะขายเป็นพวกของที่ระลึกต่างๆนะคะในส่วนตรงนี้เขาจะรับเฉพาะเงินสดนะคะทุกคนให้เตรียมเงินสดกันมาด้วยค่ะ ก่อนกลับกรุงเทพนะคะตอนแรกก็ plan กันไว้ว่าจะหาข้าวร้านดังในย่านแบบบางแสนกินอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนแต่ว่าคนเยอะมากไปร้านไหนก็รอคิวเป็นชั่วโมงเลยค่ะเลยไม่ไหวพวกเราก็เลยมาแวะกินข้าวที่อ่างศิลาค่ะซึ่งร้านก็จะอยู่ตรงข้ามกับที่พักที่เรามาพักกันเลยค่ะจุดนี้เขาจะมีร้านอาหารให้เราเลือกเยอะมากหลากหลายร้านเลยค่ะทุกคนเลือกตามใจชอบได้เลยค่ะตรงนี้คนจะไม่ค่อยแออัดเท่าบางแสนนะคะมีที่จอดรถเยอะเราสามารถจอดรถหน้าร้านได้เลยค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับบางแสน 2 วัน 1 คืนนะคะ ใครมีเวลาน้อยอยากมาพักผ่อนไม่ไกลมากนะคะ ส่วนตัวตุ่มก็ว่าบางแสนอ่างศิลาศรีราชาคือตอบโจทย์เลยนะ ทุกคนสามารถมาตามรอยพวกเราได้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ แล้วก็คลิปหน้าพวกเราจะไปไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย